สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับจอบ่าวตุ้ยเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ละสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานั่งอีหยังนี่
นั่งถ่าขึ้นไปสามบอด
<laughs> นั่งถ่ายขึ้นไฟสามหลอด แล้วเพิ่นละไปนี่ซุมเจ้า
ขันหนาขัน
เหลือเส้นระบบ
ขันหนึ่ง
ป๋าหมัก
ครับผม
เจ้าจะไปขึ้นทั้งหลังข่อยบ่เนี่ย
ครับ
ไปไปไป นี่ครับ เจอยายเบอร์แล้วพี่น้อง มันนี่มีแนวครับ แม่ลินครับแม่ลินไต้หวันครับนี่ครับ แม่ฮักกัน พลพลากรนะพี่น้องเนาะลำเพลินเต้ยเสด็จครับ วันนี้ มีให้เพื่อนครับเพิ่นฝากมา มือนั่นแหละครับ เดี๋ยวเด็กน้อยสองคนลูกสาวน้องหยกน้องตะหลิวเนี่ยมีเสื้อผ้าพี่น้อง ยังมีอยู่เดี๋ยวแต่รอจังหวะกันพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อไม่ได้ไปใส่เพิ่นให้มากอะ มีพ่อฮักอ่างทอง พ่อฮักอ่างทองพี่น้องครับกัน เป็นพี่ลินไต้หวันนี่แหละครับแม่ลินไต้หวันนี่แหละเดี๋ยวว่าตัวยังไม่ทันหอดเวลา
ปิดอยู่ใส่โน
สวัสดีมานะ
สวัสดีค่ะ
ลองเดินดูลูก
คือเอาข่อยไปอยู่ในป่าเด็กข่อยบ่อยากสร้างบ่ทูบ่
<laughs> อะไรอย่างนะ
ยังอยากสร้าง
สร้าง
มีสากอยู่ตีปาจีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องอย่างนี่
ค่ะ
ช่องไผ่นี่
พระพลอยน้อยค่ะ
ตาหักแท้ ทั้งสองกันแหละช่างสิทธิ์ <laughs> มีเอง
จ๋า
ยกไปไหนละ
พี่อยู่บ้านนะ
ไอ้ต้นหลิวอะ
พี่ต้นเหลียวไม่เห็นนะ
โอเค เดี๋ยวจังว่ากัน นี่ครับน้อง พลอยสวย เอ๊ยยังลูก
หนูกำลังจะจัดของค่ะ
ไม่นั่งนี่นั่งนี่ตลอดประเดี๋ยวนี้
ปะจักเทีย หนูเป็นคนเล่ร่อนตัว
เฮ้ย ยกประพาดาอย่ากินข้าวไงเลยลูก ยวน
กินน้ำ กินทั้งมากกินทั้งจืดค่ะ
ไผยวนบ่ป๊าด
กับปลากระป๋องค่ะ
สู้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  ครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปหายายเบิร์ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับแก้มสกาวเดือน สวัสดีครับฟุก สวัสดีครับแต้มเห็นแม่เบิร์บ่ แม่เบิร์มึงเห็นบ่
บ่เห็นแม่มึงเจ๊กูนั่งอยู่นี่
<laughs> เอาอีกแล้วสองคนนี่
เข้าใจว่าดวงวิญญาณกูดี
ได้ยินข่าวว่า
เอ้ามานั่งตอนไหนพ่อ
<laughs> พ่อหรือแม่เอาดีๆ เอาดีๆเด้อ
เอาที่สบายใจ
คือได้ยินข่าวอันนี้ว่าเจ้าของต้นตำรับกาแฟสงสัยอันข้าวคั่วนะ
เขากลัว
ยายเว่อร์
เออ
เจ้าเป็นหยังมา
หัวร้อนหัวก็ตื่น
บอกเขาว่าเจ้าเป็นหยังมาเป็นคนเว้าพื้นเจ้า
จักแล้ว
ร้องเพลงให้ข่อยฟังเนี่ย แม่กูแนะนำให้ไปหาก่อน <laughs> น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาแขวบอยข่อยฟังเนี่ย
น้ำตาไหลอาบแก้ม
ลำแบบทำนองขอนแก่นไหม
ไหลลงมาฮอดแฉววองโอ้กูกระแตงเราถูกก่อนนี่ก็ได้
กระแตงให้ฟังลอยฟังด้วยเจ้าตำรับเอาหนึ่งสองเอา
ลองบ่พอบ่ต้อง
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแฉววอง
ลองบ่พอพ่ออย่าเพิ่งเอาหายลองบ่พอลองไหม
แต่ บ่ต้องบอกหยังไร เอา บ่ต้องบอกหยังไรดอก
ผมบ่มีเสียง
แม่ลินแม่ลินแม่ลินไต้หวันเมื่อวานไง
ค่ะขอบพระคุณแม่นะคะ
เอา อวยพรเพื่อน อวยพรเพื่อนเนี่ย
ให้ร่ำร่ำรวยๆให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคันบ่ได้รางวัลที่เก่าที่สองเก่า
เอาคือว่า
ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า
ได้รับแล้ว ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วอนุโมทนาแล้วขอศีลขอพรให้แก่ญาติโยมทุกท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขเจริญด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติทุกประการเถิดสาธ
โอ้ สาธุ
ุสาธุ
ข่อยว่าเสียแต่เจ้าเพชรบ่ท่านข่อยมันยากเวียกหลาย ประสิทธิ์
อนุโมทา
ประสิทธิ์ป้อนอาหารมันบ่ไหวมาบัดนี้แล้วแล้วก็เอามาเอาขึ้นมาบัดนี้
มิ ฮะ ยัง
ก็แล้วแล้วก็เอ็ดรับซื่อๆก็โอเคเนาะ ก็แล้วแหละตัว <laughs> แซงกูแซงแซง
อวยพรกลับขึ้นนะ
แซง โอ้ยลูก
ขอบคุณบางตุยทำเด้อ
เออก็เป็นสะพานกันแล้วเฮากันหยอกกันมื้อไหนเมื่อวานวันเสาร์นี่นะ เดี๋ยวมื้อใดซักผ้าสิไปหาอีก แต้ม ยังบ่ฮอดคิวได้ล่ะเด้อน้ำตะไลแก้มก็กินไปก่อนลูกช่วงนี้ มันหลายคนลูกเต้าเรากะเราดากหลาย
หลายหลายก็หลายเตี้ย
เออจักสิฮอดคิวไผแหน่
ไป
พอพอ พอแม่จักสิเห็นไผแหน่
ไปแต่ละคิวแต่ละคิว
<laughs> เจ้าไปนอนอยู่ไสมานี่
ไม่นอนอยู่ป่าอยู่ค่าเหยียบหนีน้ำแดดกับว่า
ได้ย้ายจักเทื่อ
สิบเที่ยวโรด
บ่ต่างกัน ตอนบางยามมื้อเช้าจนหนาวแม่นบ่
เออ
หนูบ่ยายหนูพี่เป้หนูคุ้มเลยพ่อ
เนี่ย
เอ้ยมาสั่งดูไร
คุ้มเลย
เอาคุมื้อนี้มานั่งข้างกันเลยบ่นี่ข้างกันได้โดนแล้วบ่
ผมก็นั่งนี่แต่ผัดใดเลย
นั่งแต่ตรงไหนแล้ว
คือนั่งได้ลูก ลูกทน
มันซีนเลยไหมพ่อ
โอ้ชินใช้
เออ
คำว่าชินชินหยังอะ ชินหยังชินหยัง ชินหยัง
ชินชา
ชินกับ
เห็นตัวเนี่ยเวลาน่ะมันก็ใจดีป่ะแม่เบิร์ดใจดีป่ะ
ดีจ้ะ
ทำท่าหายแต่มีเรากินน้ำอย่างมาฝากบ่ ส่วนมากจะกินเหลือบ่จังไห้จังเอิ้นสู้กินมันบ่ <laughs> เออบ่เบาหลีเพิ่นดีป่ะ
ดีอยู่จ้ะ
ดีบางไหนอัน อย่าให้เราจิกซวงที่เว้ามาโลดลูกระบายออกมาเลย พูดออกมาเลยช่องนี้เป็นช่องระบาย
ต้องระบาย
ที่ไหนเราดีป่ะเราดีป่ะ
ดีอยู่จ้ะ
อยู่จักเดือนแล้วนี่ บ่ลูกนะอยู่นี่จักเดือนแล้วแต่ซ้อม
ฮะ
มาอยู่นี่จักเดือนแล้ว
มาจาก ประมาณเดือนอยู่แล้วมั้งพ่อ
ฮะ
ประมาณ
ด่ากูนี่มาตั้งแต่มาซ้อมตั้งแต่มือซ้อมแม่พ่อเว้าหนูแม่
ฮะ
6 เดือนได้บ่6 เดือนได้ไหม
6 เดือนได้ไหม
เนี่ยตั้งแต่มาซ้อมวันแรกเลยอ่ะ
ตั้งแต่
ที่เพิ่นเอิ้นมาร่วมนั่น ท่านว่าในเดือนนี้นะ เออก็เดือนที่6กันเนาะ เป็นยังไง สบาย
จะชินเหรอพ่อ
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้
แล้วเป็นไข้มาเป็นไอมากี่รอบ
ไอประมาณ2 รอบแต่มันนี่บ่ได้ไข้เด้อพ่อ
มีหนักบออยู่โดมอยู่เดิมไม่เป็นไข้เป็นหยังบอมีหนักบอ
อยู่โดมมีไข้หนักเทื่อนึงแต่ก็ซ้อมอยู่
อีฟุกไม่ค่อยเป็นไข้หวัดแต่ส่วนมากโดนไม้เยอะมันแลนไม้เยอะไม่เสียบไปไหนก็โอ
บางเทื่อก็กระดูกเสียบว่าจังยาจังได
้ แมน เอาคือว่าโทรศัพท์ไปซ่อม คือว่าเบิดดากเบิดไปจักบาทอะนะ
2,000 ค่ะ
มี
มันนี่ฝนตกอยู่กรุงเทพวันที่2อ่ะนะพ่อ
มานี่ ไปยังโลก
โทรศัพท์เปียก
ตุ
ไปเป่าโทรดากโทรศัพท์อีก 200
คือบ่รักษาโอ้ไปไตตนเนี่ย ตาย2,000 กว่าบาท
เบิดแล้วอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวเบิด2,200
เออ หนามันเนี่ยผลทั้งหนายากมัน
ไปอาบน้ำ
หนายากมันดากเตาอาบน้ำมายัง
สู้ตั้งแต่มื้อเช้า
เอาจากไหนก็สู้ๆน้องแต้มครับน้องแต้มคนหลายบ้าน อีฟุกคนบ่มีบ้าน มาออดิชั่นตั้งแต่วันที่19กันยาเป็นบ่ ถ้าวันนี้นะเบิ่งเอาที่น่ะ เออประมาณ19กรกฎาคมมาคนแรกของอัน ในอันเบิดประเทศเลยเบิดทวีปเลย มาคนแรก เขาเจ้านัดออดิชั่นอันประมาณบ่ายพุ่นประมาณ9 โมงมันมาตั้งแต่ตี 5พุ่นตี 5:30พุ่นไปโดมลากรถไปลากกันกระเป๋ามาจังจำได้อยู่ ถ้าอยู่ท่าปานนี้ล่ะนี่ ไล่ไปจังไหนก็บ่ไป ยาก เอาสู้ๆบักหล่าอีหล่า นิ้วก้อย น่าจะบอกกระเบิดปีก็ยังบ่ตรงอยู่ นิ้วก้อย
มาตรงๆดูเดี๋ยวก่อนนะ
เซิน บ่ตรงดอก อ้าวนี่ครับ
ไปแล้วกินแล้ว
ขอบคุณนั่น
กินแล้วก็โง่แล้ว
ขอบคุณนั่นแม่ลินไต้หวันเด้อครับแม่ฮักกันพระเอกพ้นพลากรนี่ครับ เพิ่นก็เอ็นดูแล้วก็เพิ่นเอ็นดูเด็กน้อย สองคนนํครับน้องหยกน้องหลิวครับที่ว่าเพิ่นมาไหว้มือวันพ่อครับกับพ่อฮักเกาหลีพี่น้องเดี๋ยวผมจะมีหยังเอ็ดให้อยู่ครับ สิมีหยังเสียให้สองคนอยู่เดี๋ยวใจเย็นนะพี่น้อง บ่ได้ไปไสอยู่กับผมนี่แหละเงินค้ำกำแก้วก็บ่ได้ไปไสรักษาไว้อยู่เดี๋ยวมีแนวสิเอ็ดให้ เขาอยู่น่าจะวันนวนคร ช่วงนี้มันยากพี่น้องเอ้ย ต้องฟ้าวต้องหยังเฮ็ดงานครับช่วงนี้เฮ็ดงานก่อนเขาต้องเอางานหลักเป็นมาก่อนครับ งานหลักบ่ตุ้ยเฮ็ดจอครับ กับทายอันอีหลาถึงห่านกับทายของบอสช่องใหญ่เนาะ บางส่วนครับเอา เดี๋ยวจังไดก็ อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมาเบิ่งมาหยังกันเด้อมาเบิ่งมาแย่งกันเนี่ยอย่าถิ่มอย่าปาช่องบ่ตุ้ยเด้อเห็นว่าก็ได้ ไม่ก็ได้ใจกันแหน่ทายหยังกะ เราบ่ค่อยได้ออกคลิปหลายปานใดนะครับช่วงนี้มันยาก แห่งออกงานทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อครับต้องรักษาสุขภาพครับ แล้วเมื่อคืนนี่ต้องรักษาเจ้าของ save เจ้าของเลยลาบอดมือหนึ่งครับ เมฟซี่ทางมาคือบ่ขึ้นมาทายอีหลาเนี่ยโอ้ย ก็พอดีครับยากเวียกเนาะพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้ายังพรใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ มาให้กำลังใจทีมงานเฮานะครับเด้อมื้อนี้อยู่อันตรอกสมบูรณ์ครับสี่แยกตลาดนัดไฟแดงเนาะ นี่ครับสี่แยกไฟแดง กรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ จังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวมื้อไปพ้อกันที่อรัญประเทศนะพี่น้อง นี่ครับมาตั้งใจทีมงานเฮาตัว เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ